สวัสดีครับ <coughs> FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง FC น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง FC บอสโจและ FC เสียนนท์พร้อมกับ FC ลุงอ้วน สำหรับคลิปนี้ ส.โรจน์อุบล จะมาพูดและมาเล่า กิจกรรมการขึ้นบ้านใหม่ของน้องอุ๋งเพชรบ้านแพง สำหรับกิจกรรมหรือพิธี การขึ้นบ้านใหม่ ทางน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงก็ได้บรรลุ วัตถุประสงค์ตามเป้าหมาย ไปเป็นที่เรียบร้อยสำหรับ ขึ้นบ้านใหม่ เมื่อเช้านี้ขึ้นบ้านใหม่ของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง คือ ที่บ้านเลขที่ 199 บ้านหนองคู ตำบลจาน อำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษ คือบ้านหลังใหม่ของน้องอุ๋งอิ๋ง ก็คือบ้านเลขที่ 199 และสำหรับ <coughs> กิจกรรมการแสดงของ คอนเสิร์ตสาวน้อยเพชรบ้านแพงเมื่อคืนนี้ก็เป็นที่สนุกสนานของ FC และพ่อพ่อแม่แม่ ที่ได้เดินทางมาร่วม กิจกรรมขึ้นบ้านใหม่น้องของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง ตั้งแต่วันที่ 30 ที่ได้เดินทางมาพักแรม อยู่ บริเวณ <coughs> รอบบ้านของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง คือมีกางเต็นท์ แบบ <coughs> ธรรมชาติแบบกินบรรยากาศแบบบ้านๆอยู่ใน ทุ่งนาเขตบริเวณบ้านน้องของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง ถือว่า FC และพ่อพ่อแม่แม่มาด้วยความเต็มใจ อย่างเช่น ลุงอ้วนชวนคุย มาจากกาญจนบุรี ก็ได้เดินทางมาเช่นกันสำหรับ งานขึ้นบ้านใหม่ของน้องอุ๋งอิ๋ง และลุงอ้วนก็ได้สัมผัสกับลูกสาว เป็นตัวแทนของลูกศิษย์ของลุงอ้วนที่ได้เป็นตัวแทนที่มาผูกแขนให้ลูกสาวและขึ้นบ้านใหม่ ก็ ผมก็ขอขอบคุณลุงอ้วนชวนคุยด้วยนะครับ และสำหรับ พิธีการขึ้นบ้านใหม่ ก็มีรถแห่ ทำการแสดงอยู่ในปัจจุบันนี้ในขณะนี้ ก็คือรถแห่หน่วยที่2ของสาวน้อยเพชรบ้านแพง นำโดยเข็มกมลใสก็เป็นที่สนุกสนานของ FC สายรถแห่ ก็ถือว่าการแสดงของทีมรถแห่ก็สุดยอดมาก และบอสโจก็ได้มาร่วมกิจกรรมด้วยนะครับ และเสียนนท์ก็ได้มาและ <coughs> ศิลปินดังๆก็มาเกือบครบครับ ทั้งนางเอกออมแอม นางเอกสุดสยายและพระเอกก็ได้มาผูกแขนอวยพร ให้น้องอุ๋งอิ๋งของเรา หรือซุปเปอร์สตาร์น้อยของเรา ก็ถือว่าสุดยอดมากครับงานนี้ ก็ส.โรจน์อุบลก็ขอแสดงความยินดีกับน้องด้วย ที่ได้ตามวัตถุประสงค์และวันที่รอคอยมาถึงคือขึ้นบ้านใหม่ ของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง ก็ขอให้น้องโชคดีตลอดไปสุขภาพแข็งแรงนะครับสำหรับคลิปนี้ส.โรจน์อุบลฝากไว้สักแค่นี้เอาไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับผม